ซื้อลาวดูเจ็ดเจ็ดแต่มันไม่ออกมันไปออกห้าห้ากับศูนย์ศูนย์น้องภูมิก็บอกว่า แม่ไปซื้อทำไมเลขนั้น ไปซื้อเลขใหญ่
อืม
ผมก็จำได้ก็ได้คุยกับ
สวัสดีเอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เดินทางมาที่พิทัศน์ทราบข่าวว่าพิทัศน์นี่เลขน้องภูมิเขียนจับเลขไปเที่ยวต่างประเทศให้คือเลขลาวเนาะ ตำลาววันนี้เดี๋ยวพิทัศน์จะปล่อยเลขน้องภูมิไปเที่ยวลาววันนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน ตัวนาหลวงปู่
ที่ผมมีการทำการคิดที่ทำกิจที่ทำกิจที่บ้านหมดให้ทำ ยูทูบบ้านหมดรับโชครับเรียนมีไอ้ตาไอ้ประเภทไอ้เตาไอ้เตาเลี้ยงเอาเด็กตามที่ให้เราตรง โจทย์ตีเดียวได้น้องภูมิอยู่บ้านเซหอยแต่คนกับเผยแพร่ ที่ยูทูบเอฟซีบ้านเมืองมากินเสียงโชคเสียงลาภ นางบ้านยัวคือปัจจัยหมดฉลองถนนเลยก็ คือ ไหลทางที่เรา โอ
จุงกะสวัสดีครับพิทัศน์สวัสดีครับ
้จุงกะสวัสดีครับ
คือ
ขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่าน
วันนี้ทราบข่าวว่าน้องภูมิเข้ามายังไงถึงเขียนเลขลาวหรือไปเที่ยวลาวให้พิทัศน์
เอ่อคือช่วงวันจันทร์เนาะวันจันทร์ที่ผ่านมา
ครับ
ผมก็มีพี่โทรบอกว่า น้องภูมิได้บอกตัวเลขคืออันนั้นเราไม่ได้ถ่าย YouTube
แต่เข้าเขาซื้อถูก
เข้าเก้าเจ็ดเจ็ดก็บอกเก้าเจ็ดเจ็ดน้องภูมิบอกแต่ไม่ใช่ว่า ออกแล้วเรามาบอกคือ บอกตั้งแต่เลขลาวออก ศูนย์ศูนย์กับห้าห้า
ครับ
ครับน้องภูมิบอกแม่เขา แม่เขาก็ลองไปซื้อลาวดูเจ็ดเจ็ดแต่มันไม่ออกมันไปออกห้าห้ากับศูนย์ศูนย์น้องภูมิก็บอกว่า แม่ไปซื้อทำไมเลขนั้น ไปซื้อเลขใหญ่
อืม
ผมก็จำได้ก็ได้คุยกับพี่ที่มาช่วงโค้งสุดท้ายที่ผมบอกหนึ่งศูนย์ก็บอกพี่อยู่แต่ไม่ได้ไม่ได้ถ่ายทำ YouTube พี่น้องภูมิบอกเจ็ดกับไอ้เก้าเจ็ดเจ็ด ก็คุยกันไปเนาะภาษาคนแก่
ครับ
ก็ลืมบ้างอะไรบ้าง พอวันจันทร์ผมก็ไปบอกน้องภูมิเขียนเลขสี่ตัวให้หน่อย เลขอะไรลูก เดี๋ยวน้องภูมิเขียนถ้าน้องภูมิเขียนให้เลขสี่ตัวเด้อ ตัวไหนก็ได้ที่น้องภูมิชอบตัวไหนก็ได้ที่น้องภูมิอะไร น้องภูมิก็เขียนให้วันจันทร์สี่สี่เจ็ดเก้า แต่มันออกหนึ่งสี่เจ็ดหก
อืม
อันนี้ก็คือ ก็ถือว่าเข้าก็ได้ ครับเพราะมีคนซื้อถูกอยู่ เจ็ดเก้าเจ็ดหก
ครับ
ครับ แล้วเมื่อวาน ลงเข้าไปอีก น้องภูมิเลขกลับหัวเจ็ดเก้ามันออกเจ็ดหก เขียนให้อีกไหม เลขลาว เขาก็ทำล้อตามภาษาเด็ก พอดีเขาก็ไปหยิบปากกามาปึ๊บ ขอเลขสี่ตัวนะครับ เขาก็เลยเขียนให้ เลยสี่ตัวแล้วก็วางพอดีผมไม่ได้เอาคลิปมาเนาะผมคือเขาไม่ให้ถ่าย เลยผมเป็นตัวแทนบอก บอกให้ เอฟ ซี ได้ซื้อเลขลาวในวันนี้วันพุธวันที่สิบเก้าวันเปิดถนนวันนี้
อืม
ก็เลยเอาตัวเลขน้องภูมิมา เปิด เลขต่างประเทศในวันนี้ ให้ เอฟ ซี ได้ลองติดตามดูเลขน้องวันจันทร์ก็ถือก็ถือว่าเข้ากลับหัว เราก็จะเขียน ตัวเลข
โชว์เลยครับ
แบบนี้
อ่าสี่ตัวเลยทุกคน
ครับ
ไปเที่ยวลาวเด้อทุกคน
ครับก็เลยเขียนไปในว่าลาว
ลาว
น้องภูมิ
ลาวน้องภูมิ
วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์หกแปด
อันนี้ลายมือน้องภูมิเลยมั้ย
อันนี้ลายมือน้องทัศน์อันนี้
อ๋อสวย
ครับลายมือน้องภูมิผมไม่ได้ถือมาที่เขาเขียนในกระดาษลาย
อ๋อครับ
ครับ เลขเก้าเขาเหมือนเลขหก น้องภูมิ ครับ
เลข
ก็เลยน้องทัศน์เขียนมาให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ลองติดตามดูว่าเลขน้องภูมิเข้าจริงไหม ถ้าไม่เข้าก็เป็นแนวทางเนาะพอน้องให้ผมก็อยากเผยแพร่ให้
เป็นแนวทางเนาะ เพื่อเข้าเนาะเอฟซี
ครับเผื่อเข้าเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะเพราะเลขเราออกเดิมๆก็ได้เหมือนเจ็ดสี่ก็เจ็ดสี่ทั้งสองวัน
นะเป็นแนวทางเท่านั้นเนาะ ครับ
ครับอันนี้ก็ห้าสามสามเก้า
คือน้องภูมิถ้าเขาให้แม่นนะครับเอฟ
ครับ
ซี แม่พ่อแม่เขาถูกบ่อย
ก็งวดปนาเก้าเจ็ดเจ็ดเราก็ถูกประมาณสามร้อย ครับ
ครับ ครับ
อันนี้ก็
นี่คือน้องภูมิน้องภูมิเราก็ไม่ได้ถ่ายด้วยงวดที่ผ่านมานะ
ครับ ก็ได้คุยกับกลุ่มทรัพย์อยู่ช่วงโค้งสุดท้ายที่ผมให้ หนึ่งสองศูนย์แล้วก็พอ พอคืนนั้นผมก็ฝันเห็นเจ็ดแปดกับเจ็ดสามหนึ่งเนาะ
ครับ
แต่มันก็ออกไปแล้วแบบเอ้ยเจ็ดเจ็ด แต่น้องภูมิให้เก้าเจ็ดเจ็ด แต่คุยกับกลุ่มทรัพย์แต่ไม่ได้ไม่ได้ทำครับก็เลยเอาเลขลาวมาให้
ครับ
เอฟ ซี เผื่อเผื่อดวงของ น้องภูมิบอกให้ เอฟ ซี ได้ถูก ครับก็เลยให้เลขลาวไปห้าสามกับสามเก้า
ครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นเลขทำถนนด้วยเนาะ
ครับแล้วก็
ตรงกันไหม
การเปิดถนนเลขก็ทะเบียนรถก็เก้าสาม หกสี่ก็ เดียวกันครับตัวนี้
อันเดียวกันอ๋อ
ครับ แล้วก็เลขหลวงปู่ให้เปิดถนนก็ วันที่สิบเก้า
วันที่สิบเก้า
ครับแล้วก็รหัสสามศูนย์หนึ่งผมก็เขียนตรงสามเก้า
ครับ
หนึ่งเก้า ครับ ก็ลองดู เพื่อ
ลองดูเป็นแนวทางนะครับทุกคน
ครับเป็นแนวทางอันนี้ก็สี่ตัวเราก็ลองดูสักห้าบาทสองบาทเราไม่ต้องซื้อเยอะหรอกเผื่อมันผิด
สี่ตัวเราก็จับเอา
ครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเนาะก็ให้เป็นแนวทาง แนวทางเลขลาววันนี้คืนนี้
ห้าเก้าสามสามลองดูจับดูครับเผื่อใครจับเอา
ครับ ก็ลอง ครับ
สี่ตัว
คือสี่ตัวเราก็ซื้ออย่างนี้ห้าเก้าเก้าห้า ห้าสามสามห้าสามเก้าเก้าสาม
โอ้ซื้ออันนี้บอก
ครับต้องซื้อแบบนี้ ไม่งั้นเราไป ไปซื้อสี่ตัวลองสี่ตัวแต่เขาถ้าถูกทั้งสี่ตัวก็จ่ายเยอะ ครับอันนี้ก็ตามที่เราบอกเนาะผมผมไม่ค่อย
เป็นแนวทางนะครับ
เป็นแนวทางอันนี้เป็นเลขน้องภูมิเดี๋ยวเดี๋ยวว่าเออเลขน้องภูมิผิดอย่างนี้นะคือคือไม่มีใครรู้มาก่อนหรอกว่าเลขเลขออกตัวไหนแต่ผมผมนี่แหละ
ครับ
เป็นคนที่ไปขอน้องภูมิมาแล้วก็ให้ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมลองซื้อตาม ครับเป็นประมาณนั้น
ครับโอ้แต่องค์นี้สวยงามมากเนาะ
ครับ
องค์หลวงปู่องค์นี้เหมือนนะ
เหมือนครับพี่
เหมือนกับเหมือนสีทองเลยเนาะ
ครับแล้วก็ ผมพูดคุยที่หนึ่งเรื่อง จุดธูปเสียงทายพี่
ครับ
จุดธูปเสียงทายตอนตอนออกห้าเหลี่ยมผมก็ยังอยู่ยังไม่ทิ้งอันนี้ผมจุดเอง แล้วผมจุดให้พี่จงรัก
อืมครับ
ถวายธูปถวายน้ำถวายเทียนวันนั้นที่พี่ส่งเงินมาให้ผมก็เลย มาถวายตรงนี้ แล้วผมจุด ธูปเสียงทายได้หนึ่งห้าศูนย์ พี่ก็ได้ประมาณ น่าจะสิบใบ
หนึ่งห้าศูนย์ห้าศูนย์งวดที่ที่ผ่านมา
ครับห้าศูนย์ ครับงวดที่ผ่านมา
อ๋อ
ครับ จุดตรงนี้แหละ พอตรงนี้แม่นพี่ถ้าตอนตอนออกอันนี้เป็นจุดตอนออกไอ้ อะไรเจ็ดก็มีคนให้จุดมาก็ได้เจ็ดเจ็ด
โอ้ไก่ขึ้นข้างบนนะ
ที่ เขารบกวนแล้วเขาบอกว่าพอแล้ว
ถ่ายพอแล้ว
ครับ
อ่าครับ เอฟ ซี ประมาณนี้นะครับอาโชว์เลขนิดนึงครับ
ครับ
เอฟ ซี เราลืม
เลขลาวนี่สำหรับเลขน้องภูมิพอดี เจ้าของเขามารบกวนแล้ว ห้าสามสามห้าน้องภูมิวันนี้
ซี อย่าลืมนะครับเป็นแนวทางเนาะ
ครับเป็นแนวทาง
โอ้ไก่ขันอีกครับโอ้โหก่อนจบไก่ขันถูกแล้ว
ถูกแล้วเพราะว่าถูกแล้ว อันนี้ก็ขอกราบขอบคุณที่ขุมทรัพย์พญานาคที่มาถ่ายทำเลขลาวให้วันนี้แล้วก็กราบขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูชมผิดถูกก็อย่าว่าอย่าด่ากันเนาะก็เป็นแนวทางกราบขอบคุณครับผมขอให้ร่ำให้รวยโชคดีมีสุขครับผม
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับเลขน้องภูมินะครับ ไปเที่ยวต่างประเทศกันก็ประมาณนี้เด้อถ้าใครชอบก็จัดถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเป็นแค่แนวทางให้เท่านั้นนะครับ เป็นแค่แนวทางให้เท่านั้นนะครับ นี่ก็อยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ ทุกคนสาธุขออนุญาตลำลากันไปเนาะสำหรับ แนวทางน้องภูมินะครับ เห็นถนนก็สวยงามมากเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับถนนเสร็จแล้วนะครับ มองทะลุทะลวงเลยครับตอนนี้กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง คอนกรีตถนนนะครับรอที่จะฉลองถนนรอที่จะทำบุญ และขึ้นเบ้าให้ เอฟ ซี นะครับ ถ้ามีโชคมีลาภกันก็อย่าลืมเด้อ เอฟ ซี นะครับ ร่วมบุญด้วยกันร่วม ฉลองด้วยกันครับสาธุสาธุลำลากันไปสำหรับเลขน้องภูมิวันนี้นะครับไปเที่ยวกันด้วยการสนุกสนานมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม